นะครับผมได้นำทั้ง3ส่วนมารวม
มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
เป็นเครื่องเดียวกันครับผม
ว่าอย่างนั้นเถอะแล้วกำลังผลิต
ครับผม สามารถทำได้ก็คือ200กิโลกรัมนะครับสามารถอัดปุ๋ยได้ภายใน15นาที
โอ้โห
ครับผม
ยอดเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเครื่องอัดเม็ดปุ๋ยค่ะ
ครับ
ปุ๋ยหมักนะคะมีธาตุอาหารหลักได้แก่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และธาตุอาหารรองต่างๆนะคะ การปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยหมักจึงส่งผลดีต่อความอุดมสมบูรณ์ของดินค่ะ โดยปุ๋ยหมักที่ผ่านการอัดเม็ดแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้การหว่านทำได้อย่างสม่ำเสมอในพื้นที่ปลูกทำให้เกษตรกรสามารถที่จะประหยัดต้นทุนการหว่านปุ๋ยลงอย่างมากทีเดียวค่ะ
หลักการทำงานของเขาก็คือเมื่อเราผสมปุ๋ยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีชุดลำเลียงปุ๋ยเข้าไปเมื่อลำเลียงเข้าไปนะครับตัวชุดอัดเนี่ยนะครับจะใช้แรงเหวี่ยงครับเหวี่ยงเพื่อจะให้ปุ๋ยที่เข้าไปนะครับติดตามขอบแล้วก็มีลูกรีดนะครับรีดปุ๋ยออกมาเป็นเม็ดขนาดรูปทรงกระบอกนะครับซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง5มิลลิเมตรนะครับยาวประมาณ1เซนเทคนิคสำคัญในการออกแบบนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของชุดอัดครับเพราะว่าจะแตกต่างจากที่เขาทำกันไปก็คือเราจะใช้แรงเหวี่ยงนะครับ
การผลิตปุ๋ยเม็ดนะคะเขาก็จะเริ่มจากการนำเอาส่วนผสม ได้แก่แกลบขี้เลื่อยรำมูลสัตว์ จุลินทรีย์และน้ำมาเทลงในถังผสมค่ะ หลังจากนั้นประมาณสัก10 นาทีจึงเปิดลิ้นด้านล่างของถังผสม ปล่อยให้ปุ๋ยที่ผสมแล้วเนี่ยไหลลงผ่านชุดลำเลียง ส่งเข้าสู่ชุดอัดเม็ด เพื่อที่จะรีดอัดเป็นเม็ดปุ๋ยออกมา สุดท้ายนะคะ จึงนำเม็ดปุ๋ยเหล่านี้นะคะไปตากแดดเพื่อไล่ความชื้นค่ะ
เอ๊ะอาจารย์ขาเครื่องของอาจารย์นี้วัสดุที่ใช้ในเมืองไทยหมด
ใช่ครับก็ราคาอยู่ประมาณ5หลักครับ
ราคา 5 หลักมันก็เลยไม่แพงนำเข้านี่ประมาณ
ครับผม นำเข้านี่จะต่างกันอยู่ประมาณ 3-4 เท่าครับ
3-4 เท่า แล้วเครื่องตัวนี้มันเหมาะสำหรับในครัวเรือนไหมฮะ
ครับ เหมาะสำหรับในส่วนของเกษตรกรที่รวมกลุ่มครับไม่เหมาะกับในครัวเรือนครับเพราะว่ากำลังการผลิตค่อนข้างทำได้เยอะ
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมครับ
นอกจากว่าอัดปุ๋ยของอาจารย์แล้วนี่อัดอย่างอื่นได้ไหมฮะ
อัดได้ครับก็ยังสามารถอัดในส่วนของอาหารสัตว์นะครับที่มันเป็นรูปทรงกระบอกรูปทรงกระบอกนะครับอาหารหมูอาหารไก่ตัวนี้ครับ
ค่ะ โอ้ได้หลากหลายเลยก็คือว่ามันคือเครื่องอัดนั่นเองอยากได้ข้อมูลขอเข้ามาค่ะ
ครับผม ครับผม
วันนี้หมดเวลาลาแค่นี้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ